ไปกันที่ภาคเอกชน จัดใหญ่ปรุงเมนูอาหารขึ้นชื่อของภาคอีสานต้อนรับเทศกาลกินเจ ลาบแอนเซียนกระทะยักษ์ แปด วัตถุดิบมงคลในงานเจทั่วทิศกุศลจิตทั่วไทยครั้งที่ 24 ค่ะ ที่บริเวณลานมอลล์พาร์คชั้นหนึ่งนะคะ ได้มีการจัดพิธีเปิดงาน The Mall Korat ยี่สิบสี่ Legendary J Fest เจทั่วทิศกุศลจิตทั่วไทยครั้งที่ 24 โดยนายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะ ก็เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายพัทธิพงศ์สิทธิเวชสวรรค์นะคะ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นายชัชวาลวงจร รองนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาประธานตระกูลแซ่สโมสร สมาคมไทยเชื้อสายจีน ในจังหวัดนครราชสีมากว่า สามสิบ ตระกูลแซ่ค่ะ เข้าร่วมปรุงเมนูเจยักษ์นะคะ โดยมีนายปรีชาลิ้มอั่วผู้จัดการทั่วไปปฏิบัติการบริษัทเดอะมอลล์ราชสีมาให้การต้อนรับแขกผู้มีเกียรติกว่า ห้าร้อยห้าสิบห้า คนที่มาร่วมงาน บรรยากาศภายในงานก็เริ่มด้วยการสาธิตปรุงอาหารเจเพื่อสุขภาพจากหัวเฉียวแพทย์แผนจีนสาขาโคราชค่ะ พร้อมสนับสนุนชาบำรุงร่างกาย และขนมเปี๊ยะสูตรเจนะคะนำมาให้แขกผู้มีเกียรติได้รับประทานอีกด้วยค่ะ จากนั้นนะคะชมการแสดงจากสถาบันสอนเต้น ซึ่งเป็นการแสดงเล่าเรื่องราวความรักของคู่บุญบารมีของกษัตริย์จีน เปรียบเสมือนการเดินทางของไข่มุก ก่อนจะมาประดับอยู่คู่กับกษัตริย์ของจีนค่ะ โดยการเดินทางตั้งแต่ออกจากเปลือกหอยออกมาตามท้องทะเลจนมาเจอผู้คนมากมายนะคะ ที่ต้องการจะครอบครองอยากได้ไข่มุก ต้องผ่านอันตรายต่างๆ ความยากเข็น บททดสอบต่างๆ จนไข่มุกได้เดินทางมาถึงพระรา-พระราชวัง แล้วก็ได้ประดับอยู่คู่กับกษัตริย์ของจีนนั่นเองค่ะ ซึ่งไฮไลท์ภายในงานนะคะ ก็เป็นการปรุงเมนูเจเสริมมงคลลาบแปดเซียนกระทะยักษ์ แปด วัตถุดิบมงคล ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง สองจุดสี่ศูนย์ เมตรค่ะ ซึ่งก็จัดเสิร์ฟในสไตล์ traditional นะคะ แล้วก็ฟิวชั่นค่ะ ก็เรียกได้ว่าลาบอาหารขึ้นชื่อของภาคอีสานนั้นสามารถที่จะสร้างความอร่อยได้ทั้งสองสไตล์ค่ะ ซึ่งก็เข้ากับคอนเซปต์นะคะ ยุทธจักรเจสองภพ อิ่มเจอิ่มใจเจนไหนก็มานะคะ ตอบรับสไตล์ไลฟ์สไตล์ของคนกินเจทุกเจเนอเรชันเลยทีเดียวนะคะ อิ่มอร่อย อิ่มบุญ และก็สุขภาพดีกับสุดยอด เมนูอาหารเจร้านดังระดับตำนาน ร้านอาหารเพื่อสุขภาพ ร้านสตรีทฟู้ดมากมายนะคะ ใน The Mall Korat นะคะ ยี่สิบสี่ Legendary J Fest เจทั่วทิศ กุศลจิตทั่วไทยครั้งที่ 24 ในระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณแกรนด์ฮอลล์ชั้นหนึ่ง The Mall Korat ค่ะ